ฟาร์มของผมเริ่มทำมาได้ปีกว่าๆแล้วครับ ผลตอบรับก็โอเค ตอนที่ทำครั้งแรกผมเริ่มแรกผมทำปลาหมอชุมพรอย่างเดียว และหลังๆมามีเกษตรกรหลายคนที่ชอบถามว่ามีพันธุ์ปลาชนิดนั้นไหมชนิดนี้ไหม ผมก็พยายามตอบโจทย์ก็เริ่มสะสมพ่อแม่พันธุ์ ตอนนี้ก็มีปลานวลจันทร์ปลากาดำปลาหมอชุมพร ปลาสลิดปลาสร้อยขาว ปลาตะเพียนขาว ปัญหาในการทำฟาร์มผมไม่ค่อยมีปัญหา จะกังวลในเรื่องการตลาดเราทำไปแล้วจะมีตลาดรองรับไหม ลองทำเพจดู ลองโปรโมทโฆษณาดู ผลตอบรับดีมากครับ รายได้ต่อเดือนของฟาร์มผมจะได้จากการขายลูกปลาหมอ ผมขายตัว สอง บาท ไซส์ สองถึงสาม นิ้ว ปลากระดำ เจ็ดถึงแปด เซน ตัว สอง บาท ปลาสร้อยขาว หกถึงเจ็ด เซน ขายตัวบาท ยี่สิบ ปลาสลิดขายไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า เซน ตัว สอง บาทครับ ปลานวลจันทร์ หกถึงเจ็ด เซน ขายบาท ยี่สิบ ครับ ต้นทุนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ครับผม รายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรลบวันสุข ชื่อเล่นชื่อเบิ้มครับ ฟาร์มชื่อวันสุขฟาร์ม ที่ตั้งบ้านศรีวังทาน ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ผมเกิดมาเป็นลูกชาวนา เป็นลูกเกษตรกรตั้งแต่กำเนิด ตอนเรียนก็เรียนเกษตรมาตลอดตามสถาบัน ผมจบเกษตรแม่กกเชียงราย จบแม่วังลำปาง และก็มาต่อแม่โจ้เชียงใหม่ สนใจในเรื่องการเรียนประมงมาตลอด ทุกวันนี้อาชีพหลักของผมก็ทำงานอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเชียงใหม่ แล้วก็หันมาสนใจในอาชีพเสริมมาเพาะพันธุ์ปลาเอง ฟาร์มของผมเริ่มทำมาได้ปีกว่าๆแล้วครับ ผลตอบรับก็โอเค ตอนที่ทำครั้งแรกผมเริ่มแรกผมทำปลาหมอชุมพรอย่างเดียว และหลังๆมามีเกษตรกรหลายคนที่ชอบถามว่ามีพันธุ์ปลาชนิดนั้นไหมชนิดนี้ไหม ผมก็พยายามตอบโจทย์ก็เริ่มสะสมพ่อแม่พันธุ์ ตอนนี้ก็มีปลายี่สก ปลานวลจันทร์ ปลากาดำ ปลาหมอชุมพรหนึ่ง ปลาสลิด ปลาสร้อยขาว ปลาตะเพียนขาวเป็นหลักครับ ฟาร์มของผมนั้นไม่ได้ขายเนื้อ ขายแต่จำหน่ายแต่ลูกพันธุ์ปลาครับผม ตอนแรกๆที่เริ่มทำมีปัญหาในเรื่องกังวลมากกว่า มีมีความกังวลดีกว่า ปัญหาในการทำฟาร์มผมไม่ค่อยมีปัญหา จะกังวลในเรื่องการตลาด เราทำไปแล้วจะมีตลาดรองรับไหม พอทำไปลองทำเพจดู ลองโปรโมทโฆษณาดู ผลตอบรับดีมากครับ ฟาร์มของผมนอกจากจำหน่ายลูกพันธุ์ปลาแล้วผมยังเพาะพันธุ์ปลาเองด้วยครับ ซึ่งมั่นใจเลยว่าลูกพันธุ์ของผมนี่แข็งแรงดีแน่นอนครับ เพราะสายพันธุ์อะไรผมคัดเองกับมือ
รูปแบบการเพาะพันธุ์ปลาของฟาร์มเราครับ
รูปแบบการเพาะพันธุ์ปลาของฟาร์มผม ยกตัวอย่างเช่นปลากาดำครับ เราก็เอา พ่อแม่พันธุ์จากในกระชังคัดผู้คัดเมียที่สมบูรณ์เพศที่สุดเอามาเพาะพันธุ์หรือว่าฉีดฮอร์โมนกระตุ้นในถังเพาะฟักถังหรือถังพลาสติกของผมพอหลังจากนั้นลูกปลาฟักเป็นตัวเสร็จผมก็จะเอาไปอนุบาลในบ่อดินระยะในการฟักตัวใช้ระยะเวลาหลังจากการตกไข่ของแม่พันธุ์ก็ใช้เวลาสองวันถึงสอง สามวันอยู่ที่อุณหภูมิถ้าอุณหภูมิสูงก็จะใช้เวลา สองวันครึ่งถ้าอุณหภูมิต่ำก็จะใช้เวลาประมาณสามวันหลังจากนั้นฟักเป็นตัวเสร็จอีกสองวันหลังจากไข่แดงถุงไข่แดงยุบแล้วก็เอาไปปล่อยลงในบ่ออนุบาลบ่อดินต่อไปครับรูปแบบการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ของผมในฟาร์มของผมก็จะเลี้ยงในรูปแบบกระชังลอยน้ำแต่ละชนิดก็แยกตามกระชังครับในกระชังของผมก็จะมีกระชังลูกปลาด้วยในนั้นครับหลังจากที่ลูกปลาในบ่ออนุบาลได้ขนาดที่จะพร้อมที่จะขายผมก็ตีอวนลากลูกปลาแล้วก็มาใส่ในกระชังพร้อมที่จะจำหน่าย
ช่องทางการตลาดและการขายของฟาร์มเราครับ
ช่องทางการขายของผมหนึ่งผมขายออนไลน์ในในเพจใน Facebook บางทีก็หลังๆนี่คิดว่าจะขายใน TikTok แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปเขาจะพูดกันปากต่อปากลูกค้าประจำอย่างเช่นพ่อค้าขายจรครับและก็จะมีลูกค้าประจำที่รับไปขาย
ช่วยบอกรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของฟาร์มเราหน่อยครับ
รายได้ต่อเดือนของฟาร์มผมจะได้จากการขายลูกปลาอย่างเช่นปลาหมอชุมพรผมขายตัวสองบาทไซส์ สองถึงสาม นิ้วนะครับปลากระดำ เจ็ดถึงแปด เซนตัวสองบาท ปลาสร้อยขาว หกถึงเจ็ด เซนขายตัวบาทยี่สิบแต่ถ้าซื้อเยอะผมก็จะลดให้นะครับที่พูดมานะครับปลายี่สกก็ขาย เจ็ดถึงแปด เซนตัวบาทยี่สิบเหมือนกันปลาสลิด ขายไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า เซนตัวสองบาทครับปลานวลจันทร์ หกถึงเจ็ด เซนขายบาทยี่สิบครับรายได้เฉลี่ยต่อเดือน ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หักต้นทุนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ครับผม
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มผมตื่นเช้ามาผมก็จะให้อาหารพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ให้อาหารปลาที่อยู่ในบ่อดินที่อนุบาลลูกปลาและทุกๆเดือนผมก็จะมีตารางของการเช็คไข่ของพ่อแม่พันธุ์ปลาของผม อย่างเช่นเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมีตารางอยู่แล้วว่าประมาณเดือนเมษาเดือนพฤษภาช่วงฤดูเริ่ม เริ่มเพาะพันธุ์ปลา เราก็จะเช็คแต่หลักๆก็จะมาให้อาหารปลาตอนเช้ากับช่วงเย็นครับ
ช่วยบอกข้อดีของการมาทำฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาหน่อยครับ
ข้อดีของการทำฟาร์มของฟาร์มผมหนึ่งผมได้ใช้ความรู้ในที่ของผมได้เรียนมาแล้วก็นำรายได้ทั้งหมดจุนเจือครอบครัวครับผมซึ่งอาชีพนี้เป็นอาชีพส่วนตัวไม่จำเป็นต้องเป็นลูกน้องใครและเป็นอาชีพที่เรารักเราสามารถทำอยู่กับครอบครัวและใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ซึ่งตอบโจทย์กับชีวิตผมมาก
ช่วยแนะนำเกษตรกรที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงปลาหรือเพาะพันธุ์ปลาหน่อยครับ
ผู้ที่สนใจที่จะมาเพาะพันธุ์ปลาผมแนะนำนะครับให้ไปศึกษาการเลี้ยงปลาก่อนว่าพฤติกรรมปลาเป็นยังไงพอ เราศึกษาได้แล้วว่าพฤติกรรมปลาเป็นยังไงแล้วค่อยลองเลี้ยงดูเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนเช่นในบ่อปูนบ่อดินเล็กๆว่าพฤติกรรมปลาที่เราสนใจมันเป็นยังไงแล้วค่อยลงมือทำพอถ้าศึกษาและรักและมีใจชอบค่อยขยายต่อหรือทำเป็นธุรกิจอย่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ ให้เริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปก่อน ครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มผมก็จะมีเพจ ไลน์และก็เบอร์โทร ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อทางด้านล่างได้เลยครับก็สามารถโทรมาสอบถามปรึกษา ได้เลยครับ